สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แอน แอนชิลี ร้องไห้โฮ หลังนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์ไพรส์กลางบ้าน ต้องบอกเลยครับว่า กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลสำหรับการประกาศผลรางวัล Miss Universe Thailand 2021 สำหรับการประกวดบนเวทีนางงามที่คนไทยทั้งประเทศต่างเฝ้ารอคอย ซึ่งถูกจัดขึ้นณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ นงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี ซึ่งผลปรากฏว่า แอน แอนชิลี สกอตเคมิส ผู้เข้าประกวดหมายเลข 27 สามารถคว้าตำแหน่งไปครองได้สำเร็จ และต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจเมื่อ Miss Universe Thailand 2021 อย่างแอน แอนชิลี กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติได้เซอร์ไพรส์กลางบ้าน โดยงานนี้นักตบหญิงไทยอย่างออนอุมา กิฟต์วิลาวัน ก็ได้มาเซอร์ไพรส์แอน แอนชิลีกลางบ้าน ขณะที่ถ่ายรายการตีท้ายครัว โดยเธอนั้นเมื่อเห็นก็ดีใจจนร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตัน เพราะเธอนั้นชื่นชอบเป็นการส่วนตัว อีกทั้งงานนี้หน่องปลื้มจิต ก็ได้ทำวิดีโอคอลมาหาเนื่องจากมาไม่ได้ โดยเหล่านักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ส่งกำลังใจให้กับแอน แอนชิลี ในการประกวด Miss Universe 2021 ณ ประเทศอิสราเอล ที่จะได้เป็นเจ้าภาพในครั้งแรก ในเดือนธันวาคมที่จะมาถึงนี้อีกด้วย ขอขอบคุณข่าวจาก T-News ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ